วันนี้มาสำรวจ คลองส่งน้ำครับ บรรยากาศสบายๆ มีหมอกลงจัด นี่เป็นคลองชลประทานครับ ส่งน้ำไปตามพื้นที่ไร่เลือกสวนไร่นา บรรยากาศสวยงามมาก เราต้องเดินจากนี่ไปอ่ะ
เนี่ยตัวเหมืองคลองครับผม
คลองส่งน้ำ เพื่อที่ส่งไปยัง เลือกสวนไร่นานะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกชุก น้ำก็จะเยอะหน่อยขุ่นๆหน่อย นี่ก็จะเป็นทางที่ปล่อยน้ำเข้าสู่นาครับ นาข้าวเขียวชอุ่ม กำลังสวยเลย เดินพาบรรยากาศนะครับ อากาศสดชื่นฮะก็อยู่ในเมืองครับผม บรรยากาศแถวบ้านนอก อันนี้เขาจะทำให้รถข้ามนะครับ แล้วก็จะพาเดินดูบรรยากาศไป มาแล้ว ข้างๆก็จะมี กระท่อม กระต๊อบหลังเล็กๆ นั่งพักผ่อนได้ฮะ บรรยากาศสบายๆอันนี้ตรงนี้ เราก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้ อากาศดีครับ นั่งฟังเสียงน้ำ ไหล ปลาเล็กๆก็มีนะครับ ถ้ามาจับปลาดักปลาแถวนี้ก็คิดว่าได้แน่นอน เหมาะสำหรับคนที่ชอบชีวิตแบบ สบายๆ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป